น้องตะวันปั่นยิ้ม
แอบถ่าย <laughs> แอบถ่ายตะวันกับกายเล่นเกม
เฮ้ยมีวูแมนด้วยมีคุณแมน ไปแล้วเดี๋ยวชุบชีวิตมันโอเค ตอนชุบชีวิตให้แล้ว นี่ จะได้เล่น ไปไปไป ไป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  ไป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  ไป
จะไปทำไมอ่ะไปซ้ายไปซ้ายซ้าย
เดี๋ยว
ว้ายทางขวาทางขวา หลัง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 ตัวเองหลังตัวเอง
โอ้
ยิง ยิงโอ้ตายจนได้
โป่ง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 
อ่ะเริ่มเกมใหม่เริ่มเกมใหม่
ตัวเอง
เริ่ม
เริ่มเกมใหม่
เอาเกมอะไรดี
ก็เกมแบ็คแมนนี่ไง ตอนเป็นบูม
3 2 1ไปเฮ้ยพี่ชายกายพี่ชายตอนไปขวา มาถึงก็มาลุมเลยว้าย
ฉันไม่โดนลุม
โอ้ตอนนี้เลือด2 ขีด
เลือดฉันเหลือเต็ม
เดี๋ยว ตอนนี้เราแอบก่อนขอเต้นก่อนปื้อปื้อปื้อขอเต้นก่อนเต้นก่อน
จับ
เต้นก่อนขอเต้นก่อนเพิ่มเลือดเพิ่มเลือด โอเคเพิ่มเลือดเต็มแล้วไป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  เดี๋ยวไปหาปืนบาซูก้ากัน แค่เจอแล้วปืนบาซูก้า
ฉันเจอ
โอ้โห
ปืน RPG
โอ้ยตาย
ตุ้ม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 
จะถึงแล้ว
ตุ้ม
อุ้ยตรงนั้นมีทอง
ตุ้ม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 
ไกลไกลไกลมาทางซ้ายมาทางซ้ายแล้วก็ตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวา
ตุ้ม
มันจะมีทองยิงปีศาจให้หมดเดี๋ยวเราจะเก็บทองโอเค โอเคเก็บทองได้แล้วไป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  รีบหนีหนี เฮ้ยจะระเบิดปิ้ว ได้โยนระเบิดเลย
ตายแล้ว
ตายแล้วว่ะ เริ่มเกมใหม่